เคสนี้เสริมจมูกงานเหลา 3D nose ปัญหาของคนไข้นะคะ สันต่ำนะคะ แล้วก็ปลายงุ้มตกแล้วก็ทรงจมูกชมพู่นิดนึงนะคะ หลังทำทันทีค่ะนะคะ หน้าของคนไข้สวยมีมิติ และก็ดูไม่เป็นสันเขื่อนดูไม่แข็งทื่อพร้อมกับคุณหมอเหลาซิลิโคนออกแบบตามพื้นฐานตามปัญหาของแต่ละบุคคล บริเวณที่หัวตาคือสูงขึ้น แล้วก็ปลายตั้งมุมได้องศา พร้อมกับ slope ปลายพุ่งค่ะ คนไข้เป็นยังไงบ้างคะ ขั้นตอนการทำเจ็บมากน้อยขนาดไหน
ไม่เจ็บค่ะ เจ็บนิดเดียวตอนฉีดยาชาค่ะ
เจ็บนิดเดียวตอนฉีดยาชานะคะแล้วทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะเสริมจมูกคะคนไข้คะ
ค่ะ อ๋อก็มีปัญหาตรงจมูกเป็นรูปชมพู่ค่ะ แล้วก็สันจมูกต่ำแล้วก็มีเหมือนกับจมูกเบี้ยวนิดนึงผิดรูปก็เลยตัดสินใจทำที่นี่ค่ะ
จ้ะ เนาะเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงมั่นใจที่ไว้วางใจให้คุณหมออ้อนดูแลเอ่ย
มีน้องสาวมาทำที่นี่แล้วก่อนหน้านี้ก็คือใช้ที่คลินิกนี้อยู่ค่ะ
ก็คือปากต่อปากนั่นเองนะคะ
มี ใช่ค่ะ
ผลลัพธ์คือออกไปดีเราก็กลับมานะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เห็นทรงจมูกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สวยถูกใจค่ะ
สวยถูกใจ